สวัสดีครับผมชื่อมิกนะครับจากช่อง DTCH นะครับ แล้วก็วันนี้เข้าสู่วันที่ 5 แล้วครับกับเซิร์ฟ 515 ครับจับเกม One Punch Man The Strongest นะครับ ก็พลัง ID อยู่ที่ 114,910 นะ ก็ อัพจากเมื่อวาน 90,000 นิดๆใช่ไหมก็ถึงแสนละวันนี้ก็ตรงตามเป้าที่บอกว่า110,000นะก็ติดๆเกือบ11,000 115,000 ก็ได้นะแต่ก็ประมาณนี้แหละ <laughs> ค่อยเติมเพิ่มแล้วก็ดันเพิ่มนะ อันดับผมที่ 151 นะครับ แล้วก็ผ่านอันดับที่ 226 นะละครสุเกะก็ยังเป็นการโลกเหมือนเดิมครับ อันดับที่ 323 นะ ส่วนกิวก็อยู่กิวที่ 1แหละ <laughs> ขออนุญาตยกย้ายแล้วกันเนาะมาก็ ขอบคุณครับที่ตอบรับกิว ผมจะพยายาม เล่นทุกวันแล้วกันเนาะก็มีหลักฐานการเป็น <laughs> อัดคลิป YouTube เล่นทุกวันแล้วกันนะ ส่วนลายประลองผมก็แพ้บ้างชนะบ้างมาส่วนทุกวันนี้เนาะก็อยู่ที่ 142 นะ แล้วก็ศึกดวล วันนี้ก็สามารถเก็บเพชรไปได้นะแพ้ไป2ตา <laughs> ก็ส่วนใหญ่ไปแพ้ตรงที่ว่าไปเปลี่ยนคอเนี่ยแหละครับ แล้วก็ระดับติดอยู่ที่ด่าน 22 นะ แลบวิจัยผมก็อยู่ที่309 นะ ตอนนี้ทุกคนก็ไป500แล้ว เอ้ยไม่ใช่500เขาเรียกว่าชั้นที่3เนาะชั้นที่3เอาจริงมันก็นับเป็นห้องก็ได้มั้ง ห้อง300ส่วน ด่านอยู่ที่ด่าน9ละผ่านมาทุกอย่างละ ท้าสู้บอสผมก็เรียบร้อยหมดแล้วนะ ท้าสู้ราชาก็เรียบร้อยแล้วครับ ราชาใต้ดินอยู่อันดับที่6ตอนแรกผมกะจะดองเลย <laughs> ดองป่องม่วงนะเดี๋ยวว่าจะดอง2วันนี้แล้วก็มานั่งฟังวันเสาร์นี้กันเนาะ มีอะไรไหม กระเป๋าก็ไม่มีอะไรนะ แล้วก็ไซตามะภาพผมก็ได้เปิดเรียบร้อยแล้ว
趣味でヒーローをやっている。
<laughs> ของมูเมงผมก็จะกลับไปเอาภาพของ ราชาใต้ดินบุกนะ ให้ครบเสร็จแล้วก็ทำแถวบนให้เสร็จเลยเนาะ นี่ House อ่ะภารกิจก็ครบหมดแล้วไม่มีอะไรแล้ว ก็ควรพยายามจะเล่นให้ครบนะเพื่อเอาเลเวลเนาะ House ก็ขอปาร์ตี้ก่อนนะปาร์ตี้ก็ทุกคนอย่าไปลืมไปเอาของเพชรด้วยนะ ฟิกเกอร์ก็ไม่ได้เพิ่มอะไรมากมายนะ ก็มีนี้ขึ้นเพิ่มมา ผลงานก็11แหละ จ้างก็ไม่มี <laughs> แล้วก็ ฝึกฝนเนาะ ก็เขาเรียกผมเรียกว่ามันเรียกเป็นอะไรเป็นขั้นไหม เรียกว่าอ๋อโอเค1ขั้นละเรียบร้อยแล้ว ก็พยายามมาอัพนะ1ครั้งนะอย่าลืมนะครั้งละหมายถึงว่า ก็มี100อันก็1ครั้งก็พอ1ครั้งไปเรื่อยๆอย่า10ครั้ง เดี๋ยวมันพลาด <laughs> แล้วก็อัปเดตในการเติมหน่อยวันนี้ผมก็เติมแพ็ค35 บาทไปเหมือนเดิมนะ แต่วัน แพ็ค35 บาทนะก็เหมือนเดิมเอาแค่พลังงานอย่างเดียว <laughs> คือกลับไม่ได้เอาอะไรหรอก ก็ผมได้กำลังจะเตรียมพร้อมในการเติมแพ็คของ ฟูบุกิ SSR แล้วนะครับ SSR นะ
地獄の吹雪と言った方がわかるかしら。
ว่าเตรียมพร้อมว่าจะเติมแล้วเพราะว่าจะเอามาแทงอย่าง
ああ、期待してるぜ。
อาซึมากิเรียบร้อยแล้ว ผมจะเปลี่ยนตัวแบกตัวใหม่ก็จะเปิดด้วยเป็น ฟูบุกิ SR นะแล้วก็ตามด้วยกาโร่นะแล้วก็จะเป็นบอลทองประมาณนี้ ซึ่งคิงเนี่ยอนาคตผมอาจจะเปลี่ยนออกเป็นโซนิกเนาะ
ああ、期待してる。聞かれなかったから。
หรือว่าเป็นมูเมงแทนไปนั่นแหละครับ โบนัสในการเติมก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะ โอเครับมาละอันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ มีอะไรไหม กิจกรรมอันนี้ผมพอวันนี้วันที่5ผมก็จะเติม น่าจะเติมของ ฟูบุกิ SSR นะเพื่อเอา อุปกรณ์ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ทำ quest ร่วมด้วยกับ quest ไหนนะquest นี้ก็เพิ่งมาใหม่นะอย่าลืมทำด้วยนะ มอบชิ้นส่วนโซนิก <laughs> ส่วนใหญ่ที่จะทำไปเพื่อเอา อันนี้แหละนะ มันให้เยอะ ก็มีแล้วก็เป็นโบนัสอุปกรณ์นะก็อย่าลืมไปทำนะถ้าใคร อยากได้นะแต่ก็น่าจะเป็นสายเติมแหละเอาจริง เติม98แบงค์เนี่ยตอนนี้อยู่ที่56แบงค์อะ ว่าจะเติมเพิ่มอีกหน่อยนึง หลักๆตอนนี้ผมต้องการเอาอาวุธม่วงแล้ว เอามาทำ แล้วก็จะมีเกียร์โลเข้านะก็ใครอยากได้ก็เอาเลยกันผมไม่เอาแล้วกัน <laughs> ข้ามเถอะเพราะว่าตัวละคร มันแพ้ทาง แพ้ปัจจุบันของยังไงเดีย ของการอัปเดตล่าสุดมากเลยว่าแบบ มันถึงคุณได้ ตัวมันมาก็อาจจะเก่งไม่สุดนะเอาจริงแต่ถ้าเป็นเริ่มใหม่อย่างเราเนี่ยก็สมมติถ้าใครลงทุนนะก็เอามาก็ได้นะแบบอาจจะเปิดได้คออย่างเกียโลของ SSR ธรรมดามาก็เก่งแล้วล่ะ ถ้าได้มาก็โอเคครับสำหรับถ้าเราแบบ มีตั๋วดองอยู่นิดนึงก็เอาไปเปิดก็ได้นะ แล้วแต่เลย แต่ถ้าได้ตัวคอมันมาจริงๆก็ดีแล้วจริง เนาะ แล้วก็อันนี้น่าจะเติม วันที่6พรุ่งนี้น่าจะได้แล้วนะ อย่างว่าผมถ้าสมมติพรุ่งนี้ไม่มีอะไรข้อผิดพลาดเลยอาจจะเติม ฟูบุกิ SR ก็จะได้ชิ้นอาจจะได้อุปกรณ์มา3ชิ้นตามนี้เลยนะ ส่วนอันสุดท้ายนี่น่าจะล็อกอินครบ2สัปดาห์เนาะถึงจะได้ น่าจะไม่มีอะไรแล้วล่ะ การอัปเดตแล้วก็ อย่าง แล้วก็เหมือนเดิมนะ <laughs> ที่รู้ๆอยู่ก็คือการตบคนอื่นนะ <laughs> ขออนุญาตเหมือนเดิมนะครับ ตักประมาณคน2คนนี่แหละ โอเค เปิดด้วย King Engine เหมือนเดิมนะ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ลำเลียงอยู่ที่44,000นะครับ ตามด้วยกาโร่นะ ตับไป 78,000ตามด้วยทัตสึมากิ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ชึบสับ แล้วก็สับอีกทีนึงด้วยกาโร่นะครับ ตึ๊บ กักหวาน ที่ถึงตัวละครมากเลย แล้วก็ King Engine ครับบล็อกลูกไฟไป ตึ๊บตึ๊บ 38,000นะ ตามด้วยกาโร่ครับ 37,000เรียบร้อย ก็ไม่มีอะไรแล้ว <laughs> โอเคก็ประมาณนี้ขออัปเดตอาการป่วยตอนนี้ก็เริ่มหายดีขึ้นแล้วก็พูดได้คล่องมากแล้วแต่ว่ายังรู้สึกมีเสลดตรงคอหน่อยกันเนาะ ก็น่าจะหายเร็วๆวันอีก2วันนี้แหละก็พยายามดื่มน้ำพักผ่อนเยอะๆนะครับ ก็คลิปก็มีประมาณนี้นะถ้า ใครอยากให้ทำอะไรอีกหรือว่ามีข้อแนะนำอะไรจาก ท่านพี่ๆหรือเพื่อนๆคนอื่นก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับบ๊ายบายสวัสดีครับ